สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้วย กล้วยกวนบนสูตรโบราณนะคะ กวนใส่มะพร้าวเนี่ยสองถุงเนี่ยสองร้อยบาทคุ้มมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเทให้ดูว่าถุงหนึ่งมันเยอะแค่ไหนนะคะ โอ้ คือจุกๆเลยนะคะ เยอะมาก โอ้โห นี่นะคะ นี่คือหนึ่งกิโลค่ะ แบบสุดยอดล่ะ อันนี้คืออีกหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ สนใจ ทานไปกินทานไอ้สั่งไปกิน สั่งฝากคนทั้งบ้านนะจะชิมให้ดูนะคะ อืม หอม อร่อย กล้วยกวนสูตรโบราณ รีบไปสั่งกันนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรอยู่ กินเพลินนะคะ แกะเอาได้ <laughs> อย่าลืมไปสั่งกันนะคะ